สบายดีทุกคนขอโยสร้างกีตาร์มันนี่มาเทสเสียงกีตาร์หน่อยนี่นี่เป็นเสียงแหลกที่ได้เห็นแล้วเนาะคลิปนี้จะมาทดสอบเสียงกับสาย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 ธรรมดานะราคาบัถึงลอยบาทเด้อทุกคนเด้อเอามาลองลองฟังบังเนาะเดี๋ยวคลิปรีวิวคลิปรีวิวเสียงกีตาร์หน่อยนี่เราจะเสียเอาสาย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 เป็นสายสายแดดเนาะจะเป็นสายเขือบสายแดดไดโอ ส่วนคลิปนี้มาฟังเสียงสายๆแบบธรรมดากันก่อนเลยก่เดี๋ยวจะมีการเอาคลิปทั้งสองมาเปรียบเทียบกัน i